สวัสดีครับวันนี้มาดูเกมมวยปั WWE ้ม W W E 2K 23กันต่อรับสงการปี2567ครับกับศึก G C C Happy สงการ Festival 2024ชิงแชมป์โลกหญิง G C C หกเร้าแพ้คัดออกครับ นี่สนามนี่นี่แอดมินโมเองเลยนะคนแรกครับสาวไทยน้องแนนโนนี่แนนโนเท่ากับ y 2 k 2> จากทีมซิสเตอร์แก๊งสาวตัวแสบ แนโนเป็นหัวหน้าแกงครับก็เลยขอมาชิงแชมป์ซะหน่อยนะเจ้าแชมป์ไปประดับนี่ตัวอ่อนมากโอ้แหกขาก็ได้ครับนี่ส่งจูบด้วยเป็นไงแจวเปล่าวมาลุกคุณกี้อหรือ <c oughs> าเรียกแบบปกติก็อิกี้อิก,ก,อก,กี้โอ้คนที่สองครับตัวตึงเซลีน่าครับแม่สาวปีศาจ ถ้าได้แชมป์ภาคนี้ด้วยนี่โอ้โหโหดจัดเลยนะ <S <S ในภาค 2K19 ท,ที่แอดมินทำมานี่ <S <S ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเนาะ <S <S หรือใครพึ่งมาดูกอแอดสป,ปอยไว้ว่าคนนี้โคตรตึง คนนี้ก็ตึงครับมีแต่ตัวตึงตึงมิสจีครับนี่เด็กปั้นคนแรกของช่องแม่สาวใส่หน้ากากแต่ฝีมือไม่กากนะโคตรเก่งคนนี้ก็คนไทยครับนี่ เป็นลูช่าเมืองไทยถ้าเซรีน่าตึงก็มิสจีก็ไม่น้อยหน้าครับมิสจีเด็กปั้นคนแรกเซรีน่าเด็กปั้นคนที่สองคนที่สามนี่ใครว่าลืมละ <c oughs> นานมากแล้วแต่วันนี้ต้องมีคนเดียวเท่านั้นที่จะได้แชมป์ This the is woman real deal. คนที่สี่ คนนี้ก็เด็กปั้นครับเป็นเด็กปั้นระหว่างเจ้าของช่องนี้กับคนดูครับเออน้องแฟงกี้ลูกลักใครรายงานตัวด้วยเป็นทีมสาวฮีโร่นะ,ะภาคนี้จัดให้เลยเป็นเซเลมูนไป อะไรนะสโลกแกนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองใช่ไหม <c oughs> จะลงทันใครดีนี่ส่งจูบค่ารักทุกคน <c oughs> ปากแดงแป๊ดเลยฮะทามัด หนาหนาและคนที่ห้าครับโอ้หนี่ก็ตึงเจ้าหญิงแองจลินาครับสเสด็จมาพร้อมเสียงโห笑<笑>โหอะไรวะพวกเจ้าแม่เมื่อกี้ใครโห คนเขาสง่างามพวกเจ้านี่แม่เดี๋ยวเหนียวเลยจงสรรเสริญข้าเอ้ยเดี๋ยวสโลโกแกนคุค้นๆนะ Acknowledge me เฮ้ยไม่ใช่ละ <c oughs> ไปไปใครไม่ศรัทธาฉันกลับบ้านไป <c oughs> มีไร นี่ฮะสา่าพาเผยให้สมเป็นเจ้าหญิงคนไม่สรรเสริญนะโหอย่างเดียวห่วยอ่านี่น่าจะคนสุดท้ายแล้วที่จะมาโอ้ยคนนี้ครับ ก็เจ้าหญิงเหมือนกันครับเจ้าหญิงลูฟครับคนนี้แอดมินทำมาอ้างอิงมาจากเกมไ l ฟ์ออ f e ี o s เลย <c oughs> เหมือนเปล่า <c oughs> มันคงไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะชุดนี้อ้างอิงมาจากชุดไอ้อเวนวาเลนทน์อะ ก็ได้ประมาณนี้แหละคล้ายไม่พยายามให้คล้ายที่สุดแล้วละตอนแรกว่าจะทำไอ้ชุดรูปเสือแต่มันไม่ได้ใกล้เคียงเลยเอาชุดนี้ดีกว่าชุดช็อกโกแลตออาลุยเลยครับหกเศร้า แพ้คัดออกอุ้ยอุ้ยจูมพิดเลยอะมาถึงเจ้าหญิงโกรธแล้วเอาไปเลยครับอูอ้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวดอกเดียวไ,ไปเลยเหรอโอ้ยอุซาโมอไว้เยอะวัดว่าตึง ไปคนแรกเลยเซรีนาครับอุยอ้ยอุ้ยดูแด้ไม่ทันนะเอ้าใครกดฮะแฟงกี้กดทนได้เนี่ยคนอื่นก็ทนได้เนี่ยทนได้หมดนะแต่เซรีนาเกิดอะไรขึ้นไปโดนคำสาบอะไรเข้าสักอย่างเกี่ยวบ่าวะ งงเลยอะมาถึงอ,อุ้ยต่อย,อยมาใครจะเป็นลายต่อไปฮะโอ้ยอยูดับเบิลซูเพกครับอกข้างล่างไม้เคนโดมาตีใส่แฟงกี้แล้วแอบแค้นนิดหน่อยอะนี่เมื่อภาค 2K22 นะเคยตีกันอยู่แฟงกี้กับ มิสจ <ítulo> <away> ีแฟงกี้นี่แหละที่ปั้มแมตช์เดบิวต์แล้วเอาแชมป์มาจากมิสจีได้น่าจะเป็นแชมป์เอ็นเอ็กทีเนาะอ้าวอุ้ยแนนโนโดนไปแล้วอันนี้อุ้ยเต็มๆครับโอุ้ยข้างบนน็กัดกัดกัดไม่ใช่กัดดิต่อยเออไม่ใช่หมา ข้างล่างลากสามเศร้าครับโอ้ <c oughs> แต่เ็เต็มข้างบนนะครับอูสันเซตบอมอศึกสองเจ้าหญิงครับเป็นเจ้าหญิงลูปใสลสัสเล็กสวีปแฟงกี้เอามิสตีขัดขวางจับเฟสบัสเตอร์เอาข้างบนครับนี่กดเลยครับ ได้แค่สองอะใครวีวันทเทเบิลนะมาแล้วเอาอุ้ยโ,โขกหน้าเจ้าหญิงรู้ไปโขกใส่แน่นโน้ะมิสจีโขกใส่เด็กใหม่ไปอย่าหือกับพี่อยู่โตลาวเลยดูข้างบนดีกว่าเอานี้นี่ลีลาเด,ด็ดูข้างบนเพราะอะไรเพราะว่ามันมีผล ไอ้ข้างล่างนี่อาจกันแทบตายไม่มีผลนะก็แค่แบบตัดกำลังไปหรือหรือเปลี่ยนใจดีวะข้างล่างดูดูเดือดกว่าอุ้ยแบ็คสเตเบิละตาลายแล้วตอนนี้เอาโซงขึ้นไปข้างบนนับเอาอุ้ยสอครับนี่ฟันสอก มาดูข้างบนนะสามเศร้าแล้วมาช่วยกันนะรวมพลังเจ้าหญิงครับดับเบลิลเอสตีโอยกดเลยค่ะอ้าทำไมครับขลางไปลื้อโต้ผู้บรรยายจะได้ใช้ผมไม่รู้เอสาสไปบัตเตอร์เอาจับสวิงกิ้งเน็กเบเกอร์โอ้โหพลาแทบไปทัน เอาฝังนี้ับอุ้ยคอสลูปครับกรเลยหนึงสองได้แค่2คนอื่นก็ทนแต่ไอเซลีนา่าที่ออกคนแรกทำไมไม่ทนวะงงมากอาว่าข้างบนอุ้ยไม่ได้ออุ้ยลาเลียโกรครับแฟงกี้หนึ่งสองได้แค่สองหู เดือดแล้วข้างบนอุ้ยขวนตาครับยายร้องไห้โอ้ไม่เกี่ยวครับลูปจับวียังอุ้ยหลบได้อ๋อสปริงบอลอุ้ยหมุนเสาเต็มๆกำลางขยำเลยครับแนนโนอสไวด์2ครับข้างบนครับอุ้ยอะไรเขาวิ่งมาจับเป็น สลัดทิ้งข้าล่างหมุนบ้างครับนี่มันเป็นเทนนะหมุนติ้วๆอะไรยืนบนนะโดนโตโขกหน้าเอาข้างบนอุย้ยตอนนี้ก็ชุลมุนองค์หญิงรู้ไปเอาไมค์แคนโด,ดตีใส่องค์หญิงแองเจลีนาคนี่ฟาดเข้าไปข้างล่างมาทำอะไรกัน ส่งขึ้นข้างบนหน่อยไม่สนครับถีบก่อนครับมิสจีบอกอันนี้อู้ลอยเลยทำไมโหดจังสงการโหดอู้ยเดี๋ยวไอ้แฟงกี้ขโมยถ้าไม่ตายองหญิงนอนแผ่เลยหมอง,งูตายเพราะงู เอาโคสไลน์นี่แนนโนเจอมิสจีอะไทดับบี้แมทเต็มเต็มเอาแฟงกี้รอหยุดซัดไปเลยนี่แน่เอาป้ายสต็อปมาครับองหญิงตีใส่แฟงกี้อะเต็มเต็มตีโยนเลยอันนี้แนนโนเมาอยู่เอาแฟงกี้โดนเจอเม้นซูเพกยังไม่พอจ้ะเอาลาเลียดไป โกรเลยหนึ่งสองสามก็ยแฟงกี้โดนไม่ตายตัวเองเอาแนนโนเดินมาเออเออโดนไปอีกครับโอ้หโกดเลยอู้ยชนได้แนนไปโดนตัวไหนมาทาไมอึดเตะหน่อยกดใหม่ค่ะ ก็ไม่ได้ครับเออเอิดจริงคนอื่นก็อนเ,นเอิดดีแมสเซรีนาเอ้ยเอายันเลยครับออทีบบล็อกได้แนนโนนี่รู้ว่ะรู้มากใช่ไหมมานี่อุ้ยอุ้ยอะไรไมฮอกกี้ครับตีมิสซีร่วงเลยกดกรรมการดูไอ้คู่นั่นอยู่ไม่ยอมสักทีอะ ฝั่งนี้กดจนนับสิบแล้วเอาไม่ยอมนะเอาหันมานับไม่ได้ครับโอ้ยเออเดือดรับสงการดีครับองค์หญิงลูกจับโอ้ยรีเวิร์สด,ดีดีทีเอาแนโนหันมาพอดีเลยจ้าแทงใจดำครับโอ้ยโกรธแล้วหนึ่งสอง ไม่ได้แนนบอกจะบ้าเลยไม่อึดทำไมไม่เป็นเหมือนเซรีนาวะ <c oughs> เป็นก็บ้าแล้วแม่มาเอาเป็นนี่สตานเนอร์ไปแ <c oughs> นนโงเหงาขอหาเพื่อนหน่อย <c oughs> นี่โคสไลน์ใส่เจ้าหญิง แล้วก <spind le. S 1> ็เต้นมัวแต่เต <actual> ้นครับโดนเหว่ยงใส่ที่กั้นคนดูหยเดือดทะลุปลอดตอนนี้มากองกันอยู่ศึกองค์หญิงยังไม่จบนะเนี่เน้นเน้นเหวี่ยงทิ้งไปไอ้ตรงนั้นก็ดาบี้แมตส์อ้ยสเปียบลูป เอาวียงป้ายโดนที่กั้นคนดูยังไม่พอจับเอาไปอีกอุโโอ้ยแอนเอาเวียงบ้างนี่กรรมติดจะหลวดครับอุ้ยครบรถเลยไปไหนครับเาวียงใส่กระได้ตอนนี้มานวัวอยู่ตรงนี้หมดเลยสี่คน ครับโอ้โหแต่การคอรลุกยังไงครับไม่ได้ไม่ได้สอกเลยจ้าต่อไปตอนนี้เน้นนัวเอาเวียงโดนกระไดเจ้าหญิงแองจิลิน่าไปเอาป้ายสตารมาตีใครดีเอาป้ายหลุดมือประโู อีมิสจีตีแน่มันเดินชนชัน้นจอะสามันชนเขเวียงทิ้งไปครับองค์หญิงรูปเปียวไม้ฮอกกี้ตีใส่แนนโนเอาตอนนี้เน้นนัววะ่ะ <c oughs> นัวได้นัวดีอันนี้อะไรครับจับซาแลมไปแนนโนทำอะไรวิง่งมา ตบตบตบต่อยต่อยเหวี่ยงไปนะครับมิสจีขอเอาองค์หญิงลูกมัดหึ่เกี่ยวโอ้โหตอนนี้เน้นนัวไม่เน้นผลสับซอกองค์หญิงลูกยังไงเอาโดนเหวี่ยงหึ่งเต็มเต็ม ยืนเก๊กหน่อยไอแองเจลีนาเป็นไรครับลืมยศเลยโอ้ยถ้าเป็นเจ้าหญิงมิสจีรออยู่ครับมาสาปิงบอดเตกานคอล่วงโดยไม่รู้ตัวนี่กิ่งลบเตะให้มาตอนนี้นัวบนเวทีอะจับกดได้นะอยู่ขลางมันกดไม่ได้ แนโนวนวดให้หน่อยโอ้ยมิจีไม่ได้ขอหลับเลยครึ่มเอาไม่ต้องลูกนอนก็ดีแล้วมากดเลยหนึ่งสองไม่ได้จะร้องไห้แล้วแนโน,โนบอกใครใคร,ใครก็อืดมาควนตาครับแล้วก็ลวงหลูปูก็โอ้โหโอ้โห เอาแนโ่น,โนกโกดหนึ่งสองไม่ได้ <c oughs> ใส่หัวเลยครับนี่แนะ่อื่ดไปหมดทำไมไม่ทำเหมือนเซรีนา่ายันเลยครับองหญิงรู้มาพร้อมป,ป้ายไม่ได้ตีโดนควรนะแต่ไม่ล้วงลูปูนะ ตอนนี้อะไรครับ <c oughs> ตบจจเจ้าหญิงเอาป้ายมันไม่ได้ใช้สักทีป้ายหล่นแล้วแล้วก็โดนเป็นจับงัดกับเชือกรับเต็มคอเหือกโดนถีบเอ้าถีบแป๊กพอดีเลยโอ้ยแทงใจดำครับ <c oughs> สวยเลยอ่ะโ,โ,โกรแแลวหนึ่งสองสามครับไปหวันโอ้โย ไปทีบเขาเขาไม่ล้มเขาสวนมา,มาเป็นไม่ตายเสร็จเลยออกมานัวตรงนี้ต่ออุย้ยตอนนี้องค์หญิงอยู่ครบสององค์เลยกับสามัญชนหนึ่งคนนะอดฟิชเชอร์แมนซูเพกไปแนโนบอกไม่ได้หรอกอืตอตอบ ่อยเอาตบตบเน้นเน้นเน้นไหมเน้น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 ทุกดอกดอกนี้แหละหน้าแดง้เดือดสาดมามีคนเดียวเท่านั้นฮะที่จะเป็นแชมป์ฉันชนะแน่โว้ยลืมไปเป็นเจ้าหญิงฉันชนะแน่ พวกเจ้าไม่ต้องมาแช่งอืมสึกองหญิงต่อเวียงทิ้งไปแนโนไปเอาเคโนมาตีใส่ตีล่วงเลยเดี๋ยวแม่จะตีให้ยับเยินไมแ้แหกแล้วครับหูถีบสวนเลยมาเด้อเออโบกมือเหรอโอ้ส่งขึ้นไปครับ อาไปไม่ต้องเอาเอามายุ่งทำไมสามัญชนนั่งมองโดนต่อยปากแต่ไม่ทันมายันเข้าไป <laughs> ไปละสามัญชนบอก <laughs> <laughs> มาเจอเจ,อเจอเ้าหญิงก็ถีบปากให้เอาแม่จะลุกทำไมเว้ย่ <laughs> มาอาจด้วยท่อนแขน องหญิงรูปมาไปไหนจ๊ะมานี่ค่ะเสริมแรงครับเดอะซตอมอ้ยเอาเจ้าหญิงแองเจลิน่ามาเสีบสยบใสปินคิสโกรธเลยนับหนึ่งสองไม่ได้ทำไมยลอนอึดไปไหน ก็ล่างนอนดิ้นข้างบนยับกดหนึ่งสองสามก็โอ้ยทนฝ่าบาทไม่ไหวครับไปเลยอู้ไม่น่าเชื่อสองคนสุดท้ายเป็นของสูงทั้งคู่เสเยเลยเป็นเจ้าหญิงสององค์ครเอาจับเฟียงไม่โดนอีกโอ้ยไอป้ายนี่มีอาถรรพ์แน่ ใครจะใช้ใช้ไม่สำเร็จสักคนนะมาองยิงลูกต่อยให้เราก็จับเป็นคอสลูปเอาโกรดหนึ่งสองอุ้ยทนได้อึดทุกคนยกเว้นเซรีนาแมต์นี้เอาดีเออเออเอาเหวี่ยงไปครับกลมหลบ แล้วก็จับซาปลายบาเตอร์มาขออีกแล้วกันมาเอาจังหนับหลบได้องค์หญิงลูปจับนี่ดอปโทโหอุ้ยมันจริงห้าดาวเหรอมันต้องสิบดาวแมตชนี้ตอบให้นี่สอกสวนอล้วแล้วก็จับเป็นแบ็กซูเพก มาคนเดียวเท่านั้นเอาพิกมาบลูปต่อยให้ทำไรครับจะใช้ให้ได้ครับเอาไม่เอาละว,ว่าละไอ้ปายนี่ชื่อมันก็บอกอยู่ฮะสต็อปเอาครับอุ้ยไม่ได้เจ้าหญิงแองจับนี่สแลมไปทำไรต่อ กระเทืบไปไหนยะมาจับชูสเตอร์วะไม่ใช่ครับจับมาส์ะหารเลยอุย้ยเอากดเลยหนึ่งสองสามครับตัวตึงคนเก่าครับเป็นเจ้าหญิง แองเจลีนาภาคใหม่ก็ได้แชมป์ต่อครับโอ้โหแอดลุนเจ้าหญิงลูฟนะแหมผิดคาดครับเป็นเด็กเก่าอะเอาแชมป์ในภาคใหม่ต่อสร้างตำนานต่อครับก็ แมตจบแล้วอะแต่สงการยังไม่จบนะเดี๋ยววันที่14และวันที่15ครับมีให้ดูต่อวันละคลิปคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีวันปีใหม่ไทยด้วยนะก็ขอให้มีความสุขทุกคนครับ